สวัสดีครับ สวัสดีครับ หายไปนาน มาลงใหม่ละบาดเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ กินเมี่ยง มีปลา ปลาทะเล ปลาซาบะ กินเมี่ยงหมกหน่อไม้ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมีใส่หมูนำ นี่มาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งกล้วย กล้วยปลูกไว้สองปี นี่กล้วยนวลสองปี ดูต้นสูงกว่าบ้านอีก ตอนแสง สองปีเพิ่งออกปีประมาณปีครึ่งแหละ ปีสองปีพอดี นี่มุมนี้ เบิ่งพี่น้องเลย ซูม ซูม หมกหน่อไม้ ใส่ตันหมู นี่หมกหน่อไม้แล้ว
กินใหม่บ่
เป็นจั่งซี้ นี่
ได้ทำแจ่วให้หน่อยดิ
ใส่ซึ้ง ใส่เสลิง
ก็ทำซีฟู้ดให้แล้วไง
นี่หมกหน่อไม้ นี่หมกหม้อ ไหม้หม้อแล้ว
อ๋อไม่
อันนี้ก็เพาะไก่ ไก่พม่า เพาะเป็ด นี่กำลังเพาะไก่ นี่ไก่พม่าสน สนใจติดต่อได้ มากินข้าวบ้านพี่น้อง กินข้าวบ้านเนี้ย
มันเยอะนะ
กินแล้วก็ลุยต่อของ
กินข้าวพี่น้องกินข้าว มาเบิ่งพืชบ้าน ปลูกไว้ข้างบ้าน สมุนไพร เบิ่งสวนน้อยๆสวนหย่อม นี่สมุนไพรไทย กัญชง ผักนางรักนี่เห็นบ่กะหล่ำ กะหล่ำปีฉัน นี่พี่น้อง ข่า ต้นขี้เหล็ก ต้นบักฮุ่ง ต้นจาน หญ้าบ่ได้ตัด รกปานหยัง สวนข้อย ถืกฝนแป๊บเดียว เนี่ยเบิ่งโลดนี่ หน่อไม้ข้อยก็ฟันถิ้มแล้ว เหลือแต่แหนง ก็หน่อไม้ข้อยสังหารแล้ว บักหุ่งกำลังเป็นหมาก บักลิ้นฟ้าก็กำลังเป็น เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้กินข้าวกับพายสวน กัญชา ใส่ต้มไก่ ข่าตะไคร้มีเบิด ไก่ก็มีแล้ว เบิ่งพี่น้องกำลังงามเลย เนี่ย กล้วยก็มี เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีอะไรจะถ่ายรีวิวให้ดู เบิ่งสวนผักแล้วกันพี่น้อง นะ หญ้าข้อยโอ้ ไปแล้ว